ใหม่นี่เจ้านายนี่ชัมโบ
อื ม
ชาตามือเจ้านายเดี๋ยวปรี
โหร้านขายดีในย่านนี้นะครับนี่
เออนอน
แน่นอน
วางไว้เลยน้ำชาเย็นแก้วหวานมาอันนี้
ชาเย็นสุดฝีมือเนาะ
เลี้ยวเอาลำลำไอ้บ่าวบอกหวานมันเอาลำลำอย่าให้เสียชื่อ
<laughs>
สาวไม่น้ำตาลมาแล้วจ้าหวานนม ครับโอ้ขอบคุณครับสาว
เท่าไหร่ครับ
25เหมือนเดิม
โอ้
ครับ
ราคา แหมสุดยอดจริงเนาะ25
เร็วๆครับพ่อ เขากินแล้วอ๋อกินแล้วครับผม
เท่าแก่วันหนึ่งหลายแก้วไหมครับเนี่ย
วันหนึ่งหลายแก้ว มันอยู่ที่จังหวะครับเจ้านาย
เหรอ
<laughs> สักวันละ
ก็เป็นร้อยใช่ไหมฮะ
สักร้อยเนาะร้อยบวกอะไรเงี้ยครับเจ้านาย
อ๋อ ร้อยบวกบวกเนาะ
ครับประมาณร้อยบวก ประมาณนะครับประมาณ
อืมครับ
อากาศครับอากาศแดดดีๆกับอร่อยหน่อย
อืมครับ
ครับฝนตกก็เรียบร้อยครับเน่าครับ
ครับ ถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยก็โอ้โหยอดไปไวเหมือนกันเนอะ
ฮะ ถ้าร้อนเมื่อวานอยู่ทั้งวันฝนตกเชียงใหม่ครับทำเลยเรียบร้อย
อืมครับ
<laughs> ตะวันเลยหยุดตะวันหยุด
อ๋อครับ
ตะวันฝนตกเลยหยุดเลย
ฝนตกเนาะ
ครับผม น้อย ทำโบลบกันดีๆ
อันนั้นอะไรอะชาเขียวใช่ไหมครับงั้น
ไหนชาเขียวชาเขียวเจ้านาย
อ๋อชาเขียว
นี่เพิ่งเอาออกใส่ใหม่นี่เจ้านายนี่ทำโบ
อื ม
ชาตามือเจ้านายเดี๋ยวปรี
โหร้านขายดีในย่านนี้นะครับนี่
เออนอน
แน่นอนนะร้านเนี้ย
ครับผม
มาบางวันเนี่ยคิวยาวนะ
โอ้โหเนาะเมื่อโอ้โหตัวมาซื้ออันนี้กาแฟดำแก้วชมโบชมโบ
<laughs> ไม่ทันเนาะ
เอาชาเย็น
น้อย นะนะครับ
ชาเย็นปกติหนึ่งครับ
จะไปนะ ร้อย
เอาแก้วใหญ่นะไอเนอร์
โอ้ได้การเจ้านาย ชมโบชมโบเดี๋ยว เรื่องหา
เนี่ยดูบรรยากาศ
แป๊บ
บาริต้า
ป๋าโอ้โหพี่ดำชาเย็นผม
บาริต้ามือดีนะ นี่เห็น
น้ำตาลหน่อยใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวเบาหวานความดันทำ
ครับ
เรียบร้อยตะลิงหน่อย
บางวันเห็น คนเยอะก็ไม่ได้แวะครับ
เอาตรงนี้แล้วกัน จอนหาย
เนี่ยมือชงดีครับ
มือโชว์มืออันนี้มือรองอันนี้มือปืน
แน่นอนนะ อ๋อเสื้อเขียวเนี่ยมือรองเนาะ
มือรองพระรองพระรองอันนี้พระเอก
<laughs> อ๋อพระเอกนะ
ในนั้นพระรอง
พระเอกเนี่ยตัวยืนเลยเนาะ
ตัวยืนตัวโอ้โห
ตัวยืนขาดไม่ได้เลยครับ
อ่านไม่ได้แม่ค้าในตลาดบอกโห
ครับ
เจอพระรองเข้าไป จันเถิดเถิด
ครับ
เรียบร้อยนี่
โอ้ราคาไม่ปรับเนาะ
ก็แปลกก็ไม่กล้าขึ้นเยอะเดี๋ยวลูกค้าจะล่องหน
<laughs>
เพราะถ้าขึ้นนี่รวยเล่ละ
ครับ
แต่เราไม่กล้าขึ้นดีเราช้าลงหน่อย นี่เราใช้นมสองอย่างครับเราใช้นมผสม
ครับ อ๋อเป็นนมอันนี้เป็นนมอะไรน้องนมผสมใช่ไหมครับ
โอเลี้ยงมีไหม
มีมาเลยมาดาม
เดี๋ยวมาเอา
ครับเดี๋ยวเรื่องทำให้โอเคเนี่ยนมผสม
อ๋อนมผสมเหรอครับ
เนี่ยเขาเรียก
อ๋อ
บางคนใส่ในขวดบางคนก็นี่ผมขี้เกียจใส่ในขวดใส่เอี้ยว
อ๋อก็เลยผสมเนาะ
บางคนก็ใส่น้ำตาลเนี่ย
อ๋อครับ
แล้วบางคนก็ชอบกินหวานเจี๊ยบ
ครับ
เรียบร้อย
แล้วแต่ความชอบเนาะ
แม่น นี่อะไรนี่เลย ไอ้หนูโอเลี้ยง1 มัดน้ำตาล2นี่ลูกค้าผม
มันชงไม่หยุดเนาะเนาะชงเรื่อยๆมาเรื่อยๆเนาะ แต่จะมาพร้อมกัน
ยกเว้นหน้าหนาว
มาพบกัน
ยกเว้นหน้าหนาว
จะอืดนิดหน่อยถ้าเป็นหน้าหนาว
อ๋อครับ
หน้าหนาวนี่เน่าเฮียหน้าหนาวนี่ลูกค้าผมก็มีหนาว
ครับ
เสื้อแดงมาแล้วครับ
มาพอดีเลย
เจ๊น้ำแข็งอีกสักหน่อยไหมเหมือนเดิมเนาะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย นี่
อันนี้
ก
อ๋อกองอันนี้กอง
องให้มัน
ให้น้ำออกมาใช่ไหมฮะ
แม่น
กองเอาเก็บน้ำไว้เนาะเก็บไว้เออเออ
บอกกระดูก เก็บ น้ำไว้เอาน้ำเอามาทำด้านหน้า
ครับ
ครับ บางร้าน
จะได้รวดเร็วเนาะ
บางร้านเขาก็ว่ายกขึ้นมาเทชักเดียว
อ๋ออันนี้ต้องกองไว้ใช่ไหม
นี่กองงั้นไม่ทันครับมามัวแต่มางี้โอ้ลูกค้าด้านหน้าครับผม
อ่า โอ้ไม่ทันเนาะ
ชั่งน้ำหนักว่า
อันนี้คืออะไรครับนี่ชา
นี่คือการให้ดูว่ามันถ้าน้ำมันเยอะไปมันจืด
อ๋อ
น้ำน้อยไปก็เขาเรียกอย่างไรวะ เดี๋ยวน้ำน้อยก็เข้มน้ำเยอะก็จืด
มันเข้มไปเนาะ อ๋อต้องพอดีใช่ไหม
แม่น ต้องพอดีต้องพอดี
อ๋อช่าง
ต้องชั่งเอาต้องชั่งเอา
อ๋อต้องช่างเอาอ๋อมีเครื่องช่าง
ชั่งเอา แล้ว
นี่ครับมีเครื่องช่างอ๋อ
ฮะ ต้องชั่งเอาเอ้ยริ้วออกเลยน้ำไม่ได้จืด นั่น พวกชา พวกชามือชาเขียวพวกชา
อ๋อชา ชามือชาเขียวก็
ตามือ
อันนี้ก็อุ่นอุ่นอยู่ใช่ไหมฮะ
ต้องแม่นต้องแช่ทิ้งไว้
อ๋อต้องแช่ไว้
อย่างในซองไข่เขียน15แช่ครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
เลยไปหน่อย
ครับโอเค